สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่อง Polar Night นะครับ ช่องคืนขั้วโลก วันนี้เราจะมาอัปเดตอากาศเวลา 6:26 นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในที่อุณหภูมิวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 องศานะครับด้วยกันนะครับ ถือว่าต่ำมากนะครับ ที่อุณหภูมิอยู่ที่ 2 องศาถือว่าต่ำมากนี่ถือว่าหนาวด้วยนะครับก็คือ มาพร้อมอากาศหนาวเย็นนะครับ ยังไงนะครับ กระดาษแผ่นนั้นนะครับเราคงอยู่นะครับ แต่กระดาษนี้เนื่องจากว่า เดี๋ยวจะมาไขสาเหตุกันว่าทำไมกระดาษถึงได้หลุดลงมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ มาดูข้อข่ายข้อสงสัยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อเราไม่ให้เสียเวลาไปพูดตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าให้กดไลค์กด Subscribe นะครับดังนั้นเราจะรีบบอกตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ตัวทุกคน กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ คุณผู้ชมไปดูกันเลยว่าทำไมกระดาษนี้ถึงหลุดลงมาแล้วก็ไม่เป็นแบบนี้ อันดับหนึ่งนะครับ สาเหตุก็คือสกอตเทปมันมีขนาดเล็กสกอตเทปจากมันมีขนาดเล็กเวลานั้นมันยึดติดกับกระดาษมันไม่ค่อยยึด ได้มากเพราะว่าขนาดมันเล็ก และเมื่อขนาดมันเล็กมันก็จะสามารถหลุดได้ไว มันไม่ทนไงขนาดเล็กอ่ะมันเล็กเกินไป มันเลยหลุดลงมา ทำให้กระดาษหลุดหล่นเป็นแบบนี้ 2 สาเหตุสำคัญ รังสีอัลตราไวโอเลต ทำให้สกอตเทปที่แปะไว้เนี่ย และบวกกับเทปเล็กเนี่ย สามารถทำให้ เทปสามารถหลุดได้นะครับสามารถหลุดออกมานะครับสามารถหลุดออกมาได้นะครับเนื่องจากขนาดมันค่อนข้างเล็กเกินไป มันไม่เหมาะสำหรับการที่เอาไปติด หรือวางไว้ระดับนั้นเลยนะครับเพราะว่าระยะเวลาที่มันนานเกินไป เทปสามารถหลุดลงมาเองได้บวกกับขนาดที่มันเล็กมันก็ยิ่งหยุดเร็วมากนะครับ3นะครับ ความร้อน จากแดดแล้วก็พื้นผิวที่ติดไว้เช่นกระจกอย่างเงี้ย นะครับ
เนื่องจากว่ามันเป็นกระจกใช่ไหม มันก็สามารถทำให้มันร้อนได้นะครับเวลาที่มันโดนกระทบแดด รวมแล้วนะครับจะเป็นการเช่น ขนาดสกอตเทปที่แปะมันเล็กเมื่อเทียบกับขนาด บวกอุณหภูมิบวกรังสีอัลตราไวโอเลต แม้จะติดผ่านกระจกแต่ยังไงมันก็สามารถมีผลได้นะครับแม้จะติด แม้จะติดในที่ที่อยู่ในกระจกแต่ยังไงรังสีอัลตราไวโอเลตสามารถสะท้อนเข้ามาได้นะครับ จากการทดลองแล้วนะครับ ยังระบุว่าหมึกยังสามารถซีดได้นะครับ ในกระจก แม้จะเอาสมุดมาทดลอง แต่ก็สามารถสังเกตถึงความซีดได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่า หมึกมันมีเนื่องจากว่าหมึกบางอันมันไม่ทนไงอย่างเช่นหมึกที่เป็น เช่น เราจะคุ้นเคยเรื่องของหมึกที่เป็นแบบ รุ่นแบบ HORSE ก็คือม้านั่นแหละนะครับ ก็คือสูตรตราม้านั่นแหละถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ HORSE แปลว่าม้านะครับ และแปลเป็นไทยก็คือหมึกแบบม้านั่นแหละนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยเวลาเขียนปุ๊บเนี่ย เมื่อเผลอวางไว้โดนแดดสักระยะหนึ่งมันซีดได้นะครับ เนื่องจากแดดมันมีรังต้าอัลตราไวโอเลตไง เพราะฉะนั้นหมึกก็สามารถซีดได้นะครับ แต่ยังไงนะครับ สาเหตุของการซีด ของหมึกก็ต้องอยู่กับเวลาด้วยนะครับ มันอยู่กับเวลาด้วยนะครับ ยิ่งเวลาที่เราโดนแดดนานน่ะหมึกมันจะยิ่งซีดเร็ว ถ้าโดนแป๊บเดียวมันจะไม่ค่อยเป็นอะไรเยอะแล้วมันจะใช้เวลานานมากๆถึงจะเห็นผลแต่ถ้าโดนทีเดียวหลายประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ สังเกตได้แล้วนะครับ คุณจะยังสังเกตว่าถ้าเริ่มเอาวางตอนตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้าเนี่ยคุณจะยังไม่สังเกตว่าหมึกซีดเพราะว่าตอนเช้ารังสีอัลตราไวโอเลตมันยังไม่แรงพอ นะครับแต่ถ้าเอาไปวางไว้ตอนใกล้ๆเที่ยงสักประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็ สังเกตได้ว่าหมึกเริ่มซีดแล้วนะครับ แต่ไงนะครับ ในการที่หมึก นะครับถ้าหมึกเนี่ยบนกระดาษโดนแดดบ่อยๆมันก็จะซีดหมดแล้วนะก็เขียนบ่อยเวลาเขียนบ่อยปุ๊บก็เปลืองหมึกนะครับเปลืองหมึกไม่ใช่ว่าเล่นนะเปลืองแบบเหมือนแบบไม่เหมือนเปลืองแบบ เปลืองเล่นๆหัวเลยล่ะนะครับ เปลืองหมึกจริงๆนะเป็นนั้นอย่าให้มันซีดเร็วนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วยงั้นก็เป็นช่วงที่หมึก จะเนื่องจากในช่วงฤดูฝนนะมันมีเมฆเยอะมันก็ช่วยทำให้ มีเมฆเป็นตัวกรองทำให้แสงอัลตราไวโอเลตสามารถสะท้อนหายไปได้นะครับทำให้หมึกซีดช้าลงนะครับ แม้จะวางไว้ทั้งวันแต่ถ้าสังเกตว่าวันไหนมีเมฆเยอะหมึกจะซีดช้ากว่าวันที่มีแดดแรง ซึ่งแดดแรงจะเป็นในช่วงฤดูหนาวเลยนะคะ ดังนั้นถ้าจะเน้นช่วงเอาหมึกตกหรือเอากระดาษที่มีหมึกอย่างเงี้ยไปวางไว้ในตอนที่แดดแรงควรจะไปเน้นในฤดูหนาวที่มากกว่า เพราะว่าบางวัน แม้ในเพราะว่าในฤดูฝนส่วนใหญ่มันจะไม่ได้สังเกต แม้ในฤดูฝนแดดมันแรงเป็นช่วงบางช่วงๆแหละ แต่พอถึงเวลาบางช่วงก็แดดหายนะครับ มีอยู่ไม่กี่วันนะที่ฤดูฝนแดดจะแรงทั้งวันนะครับ มีน้อยมากนะครับ ในกรณีที่ต้องเป็นอาจจะเป็นความชื้นต่ำนะครับ ดังนั้นถ้าจะรอให้ เวลานั้นเวลาที่จะรอให้เหมาะกับการทดลองเอาหมึก ไปตากแดดบนกระดาษนะ ก็ให้รอในฤดูหนาวได้เลย เพราะในฤดูหนาวหมึกมันจะ ซีดได้เร็ว เพราะว่าในฤดูหนาวแม้ อัลต้ามันจะน้อยกว่าฤดูอื่นแต่ยังไงมันเพราะว่าระยะเวลาที่แดดมันแรงมันแรงมากกว่า ดังนั้นมันก็สามารถทำให้หมึกสามารถซีดได้นะครับ แต่มีการทดลองมาแล้วว่าแม้อุณหภูมิในกรุงเทพจะต่ำสัก 20 องศาในช่วงบางช่วงที่ผ่านมา แต่ยังไงหมึกยังสามารถซีดได้นะครับ ทดลองแล้วซีดได้ไม่ได้เป็นเพราะอุณหภูมิแน่นอน เป็นเพราะรังสีอัลตราไวโอเลตนั่นแหละ เมื่อมันถูกความร้อนปุ๊บมันก็จะซีดเลยนะครับ ดังนั้นก็ เวลาไหนที่แดดแรงก็ เอาตากได้นะคะ ถ้าเป็นฤดูฝนก็ตากได้ แต่ถ้าฝนจะตกก็เก็บออกซะนะครับ ถ้าอยากให้ยืดอายุกระดาษนานแม้จะตากแดดก็ อย่าที่เดียวทางนี้คือเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ ทดลองมาเรื่อยๆแต่อย่าให้เปียกน้ำนะครับ หรืออย่าให้เผลอโดนฝนโดยเด็ดขาดนะครับ บางกระดาษก็เราก็ได้เราจะ บางกระดาษก็อาจจะกลับมาใช้งานต่อหลังจากนั้นก็ได้นะคะเช่นอาจจะเป็นกระดาษ 3-4 แผ่นนะครับ อาจจะติดที่อาจจะหรืออาจจะ กระดาษบางอันอาจจะกลับมาใช้งานใหม่หลังปิดเทอมนะครับ ตอนนี้ไม่มีค่าระบุคงที่นะครับ ตอนนี้มีดวงอาทิตย์จะหายไปแล้วแต่ยังไงยังสว่างอยู่นะครับ วันนี้นะครับ แสงอาทิตย์หายไปก็ หลายทุ่มเหมือนกันนะครับ กระดาษอันไหนกระดาษ3แผ่นนี้นะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าหากหล่นแล้วนะครับ อย่าฝืนใช้ต่อนะครับ หรือจะเอาเทปมาแปะไว้อีกข้างก็ได้นะครับ แต่รับรองว่าอย่าแปะเยอะนะครับ อย่าแปะเยอะ นะครับ แต่ยังไงนะครับ ยังไงกระดาษนะครับ ถ้าเมื่อโดนแสงอัลตราไวโอเลตจากแดดนานๆนะ มันก็จะทำให้กระดาษซีดเหลืองนะครับ เปราะกรอบนะครับ และเวลาพับมันก็สามารถแตกออกง่ายนะครับ เมื่อกระดาษเปราะไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะกรอบจนแบบ แม้จะ ดึงแค่นิดเดียวแต่ก็แตกออกมาได้ขาดได้นะครับนั่นแหละคือกระดาษที่โดนอัลตราไวโอเลตหนัก ซึ่งนะครับถ้ากระดาษโดนอัลตราไวโอเลตมานับวันแล้วเนี่ยก็ให้สันนิษฐานเลยว่ากระดาษเปราะแน่ๆงั้นก็อย่าพับหรืออย่าใช้งานนะครับ เราจะใช้งานให้อย่าพับนะครับ ให้เก็บไว้เป็นแนวแบบนี้นะครับแล้วก็ยังไงเมื่อกระดาษ ซีดเหลืองจนเปราะกรอบนะก็ให้ถ้าไม่ต้องการทิ้งขยะก็เก็บไว้นะครับเก็บสะสมไปนะครับมีลิ้นชักก็เก็บไปนะครับเก็บให้เยอะๆไปเลยนะครับ อนาคตก็จะได้เป็นของสะสมใหม่ได้นะครับเผื่ออนาคตเราไปรีไซเคิลกระดาษอย่างเงี้ย เอากระดาษ ชิ้นนี้อาจจะไปรีไซเคิลนะครับ เราจะต้องนะครับเผื่อรีไซเคิลได้ในอนาคตนะครับ นั่นก็ให้ ดูไว้ก่อนเลยว่ากระดาษไหนจะพอรีไซเคิลได้ ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวต้องฟังผลอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าการรีไซเคิลมันก็ ไม่ได้ยากนะครับมันก็ง่ายๆแหละไม่ยากมากเกินไปนั่นแหละนะครับ ยังไงนะครับก็มันไม่ได้ยากมากนะครับก็พอแบบสาธิตได้นะครับ ยังไงกระดาษเป็นวัสดุที่ค่อนข้างอ่อนนะครับ กระดาษเนี่ยมันก็สามารถเปราะกรอบได้นะครับ คำว่าเปราะกรอบก็คือ เมื่อมันโดนวัสดุเช่นอัลตราไวโอเลตไปนานๆ มันจะมีโอกาสที่จะทำให้สีซีดเหลืองเปราะกรอบ แตกง่าย นะครับเมื่อทำ นะครับตัวอย่างเช่น พัดลมสีแดงอ่ะ น่าจะสีซีดหนักน่าจะเพราะโดนแดด ตอนนั้นนะเคยเปิดประตูมาแล้วพัดลมล้มไงนะเวลาล้ม แตกเลยนะครับนั่นแหละคือน่าจะเปราะกรอบอย่างรุนแรง น่าจะเปราะกรอบเยอะมากๆใบพัดก็แตกเลยนะครับฝาก็แตกเลยนั่นแหละนี่คือมันไม่ปกตินะครับเพราะว่ามันเปราะกรอบเยอะสุดๆล้มปุ๊บก็แตกทันทีเลยล่ะนะครับนี่คือความเปราะที่สูงมากนะครับ แต่ไงนะครับ ยังไงนะครับแม้จะ ประหยัดด้วยการไม่ตากแดดตากฝน ก็มีโอกาสที่มันจะซีดเหลืองกรอบได้ แต่มันจะใช้เวลายืดยื้อนานกว่าเดิม เพราะว่าการที่มันไม่ได้โดนแดดมันก็จะไม่โดนสัมผัสอัลตราไวโอเลต พอเวลานั้นมันก็จะไม่มีผลในระยะสั้นแต่มันจะมีผลบางชนิดที่อ่อนแอในระยะยาว เช่นกระดาษอย่างนั้นอาจจะประมาณสัก40 ปีนะ ก็จะเริ่มสังเกตแบบว่ามันจะมีซีดเหลืองนะครับ นะครับ แสงไฟในบ้านทั่วไปนะครับ ไม่มีผลแน่นอนกับการที่หมึกบนกระดาษ หรือสีกระดาษ วัสดุอื่นๆจะซีดหรือกรอบอันนั้นไม่จริงนะครับ ของปลอมนะครับ เพราะเราได้ไปหาใน ChatGPT มาแล้วนะครับ หลอดไฟมันไม่ได้มีพลังเพียงพอที่จะทำให้หมึกปากกา หรือกระดาษเสียหรอก มันไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ มันไม่พอแน่นอนนะครับ แต่คือตามข้อมูลเรานะครับ ไปหาใน ChatGPT มา ซึ่งถ้ากระดาษนะครับ ยังไงกระดาษนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะใช้มันอยู่ไหมแต่ยังไงนะครับ เราก็ต้องติดไปเรื่อยๆนะครับ แต่งั้นเราจะไม่ได้ติดเคลื่อนย้ายเราจะไม่ได้เคลื่อนย้ายเยอะนะครับ แต่ยังไงก็จะต้องอดทนแล้วก็รอนะครับ เพราะว่ายังไงบางสิ่งของจะต้องเก็บไว้ในที่หน้าต่าง เช่น อะไรที่อ่อนแอนะครับ อะไรที่จะไปยังไงนะครับ ยังไงตอนนี้เราก็ถ้าสิงหาก็คือครึ่งหนึ่งของฤดูฝนก็คือเรามาถึงช่วงกลางของฤดูฝนแล้ว และอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นช่วงปลายนะครับ ช่วงปลายก็คือช่วงที่ฝนมันเริ่มมาทางทิศตะวันออกจากที่มันจะมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นแหละนี่คือความหมาย ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับก็นะครับ ตอนนี้เราจะไม่พูดแล้วแต่เราจะไม่พูดคำนี้แต่เราจะพูดกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วอย่างเงี้ยเราจะไปพูดตอนเริ่มคลิปนะครับ เราจะไม่พูดตอนนี้หลังแล้วนะครับ ยังไงกระดาษนะครับ ก็ยังไงนะครับ อันนี้นะครับ กระดาษที่3แผ่นนี้นะครับ จะมีโอกาสที่จะกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ยังไงก็ต้องรอไปอีกระยะหนึ่งนะครับจนกว่าเทปมันจะเปราะเหลือง แล้วก็สามารถทำให้กระดาษสามารถหลุดหล่นลงมาได้นะครับยังไงก็เป็นการทดลองที่น่าสนใจมากสำหรับการที่ทดลองการเอาสกอตเทปกับกระดาษที่ติดไว้ไปติดในกลางแดดในที่แดดส่องถึง ก็น่าจะเหมาะเลยไม่น้อยนะครับ แต่ยังไงก็อย่าลืมว่าต้องติดในบ้านนะคะ ถ้าไปติดในที่อื่นหล่นหายมาไม่รู้เลยนะ ขอบคุณครับ